คุณผู้ฟังครับลองนึกภาพตามกันเล่นๆนะครับ ถ้ามันมีสารอาหารชนิดหนึ่งที่แบบว่าพบได้ทั้งในพืชแล้วก็ในสัตว์ ร่างกายของเราเองก็สร้างมันขึ้นมาด้วยแถมยังเป็นส่วนประกอบสำคัญมากๆของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเราเลย ฟังดูแล้วนี่มันเหมือนเป็นสารอาหารซูเปอร์ฮีโร่เลยนะครับ ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับว่าสารที่ว่าเนี่ยซึ่งก็คือเลซิติน มันเป็นฮีโร่ที่ถูกมองข้ามในการต่อสู้กับปัญหาสุขภาพยอดฮิต อย่างไขมันในเลือดสูง หรือภาวะสมองล้าจริงหรือเปล่า ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราได้รับมาวันนี้จะพาเราไปหาคำตอบกันครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามแรกสุดเลย พื้นฐานที่สุดเลย เลซิตินนี่มันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ ถ้าจะให้คำจำกัดความตามเอกสารเลยนะคะ เลซิตินเนี่ยคือไขมันชนิดหนึ่งค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ไขมันแบบที่เราคุ้นๆกันนะคะ มันเป็นไขมันชนิดพิเศษที่เขาเรียกว่าฟอสโฟลิพิด
ฟอสโฟลิพิด
ใช่ค่ะ ความพิเศษของมันก็ตามชื่อเลย คือมันมีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบสำคัญอยู่ด้วย บางทีเราอาจจะเจออีกชื่อหนึ่งที่เป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมัน ก็คือฟอสฟาติดิลโคลีนค่ะ
พอได้ยินว่าเป็นไขมันชนิดพิเศษ ผมนึกภาพตามเลยครับ คือไขมันทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ถูกกับน้ำเด็ดขาด แต่นี่เหมือนเป็นสายลับสองหน้าที่แบบว่าคุยได้ทั้งฝั่งน้ำแล้วก็ฝั่งน้ำมัน คุณสมบัติแบบนี้มันสำคัญกับร่างกายเราอย่างไงบ้างครับ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ การเป็นสายลับสองหน้าเนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้เลซิทินทำงานได้หลากหลายอย่างน่าทึ่งมาก อย่างแรกสุดเลยนะคะ มันทำให้เลซิทินสามารถจัดเรียงตัวเองเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่เหมือนเป็นยามเฝ้าประตูเมืองเลยค่ะ คอยคุมว่าสารตัวไหนจะเข้าหรือออกจากเซลล์ได้บ้าง ซึ่งอันนี้คือพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยนะคะ
โห แค่เป็นกำแพงเมืองของเซลล์นี่ก็ฟังดูสำคัญสุดๆแล้วนะครับ
ยังไม่หมดค่ะ บทบาทที่ 2 คือ ในกระแสเลือดเราที่เป็นน้ำเนี่ย ไขมันต่างๆ มันเดินทางเองไม่ได้ เลซิตินก็จะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนเรือขนส่งค่ะ คอยห่อหุ้มไขมันเอาไว้ แล้วก็พามันเดินทางไปในกระแสเลือดได้ แล้วบทบาทที่ 3 ตัวมันเองยังเป็นสารตั้งต้นให้ร่างกายเอาไปสร้างสารสื่อประสาทที่สำคัญมากๆในสมองด้วยค่ะ
โห เป็นทั้งยามประตูเซลล์ เป็นทั้งเรือขนส่งไขมัน แถมยังเป็นวัตถุดิบให้สมองอีก คือผมเข้าใจมาตลอดว่า ถ้าเป็นสิ่งที่ร่างกายสร้างเองได้แบบนี้ ก็น่าจะพอ ไม่น่าจะขาด แต่ในเอกสารกลับบอกว่าบางทีเราก็อาจจะสร้างมันได้ไม่พอ มันเกิดจากอะไรครับทำไมโรงงานในตัวเราถึงผลิตไม่ทัน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แหล่งที่มาของเลซิตินนะคะ มี 2 ทางหลักๆ ทางแรกก็คือจากอาหารที่เรากินเข้าไปเลย ซึ่งก็พบได้ทั้งในพืชแล้วก็สัตว์เลยค่ะ ในเอกสารก็ยกตัวอย่างไว้ชัดเจนมาก อย่างเช่น ไข่แดง สมอง ตับ หัวใจ หรือถ้าเป็นจากพืชก็จะเป็นพวกถั่วเหลือง เมล็ดทานตะวัน ถั่วลิสง จมูกข้าวสาลีพวกนี้ค่ะ ส่วนแหล่งที่ 2 ก็อย่างที่เข้าใจเลยค่ะ คือร่างกายเราผลิตเอง โดยมีตับเป็นโรงงานหลัก แต่ว่าโรงงานนี้จะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อมีวัตถุดิบครบนะคะ เอกสารระบุไว้เลยว่าถ้าเราขาดสารตั้งต้นบางอย่างไป เช่นกรดไขมันจำเป็น หรือวิตามิน B บางตัวเนี่ย การผลิตเลซิตินก็จะลดลงทันที แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นที่เหมือนเป็นตัวบั่นทอนกำลังการผลิตด้วย ก็คือภาวะเครียด ความวิตกกังวล แล้วก็อายุที่มากขึ้นค่ะ ปัจจัยพวกนี้ส่งผลให้ตับสร้างเลซิตินได้น้อยลงไปอีกค่ะ
เลสเตอรอลเป็นพิเศษเลย ซึ่งก็เป็นปัญหาสุขภาพที่คนกังวลกันเยอะมาก มันเข้าไปช่วยจัดการเรื่องนี้ยังไงได้บ้างครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้เป็นไฮไลท์ในเอกสารเลย
โดยเฉพาะเลซิตินที่มาจากถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งจะมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย กลไกการทำงานของมัน
ที่เกี่ยวกับตับและคอเลสเตอรอลเนี่ยอธิบายได้เป็น 3 ข้อหลักๆ เลยค่ะ ข้อแรกคือเลซิตินจะเข้าไปช่วยให้กระบวนการเผาผลาญไขมันที่ตับทำงานได้ดีขึ้น
อ๋อ เหมือนเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวให้ตับเลย ช่วยให้ตับฟิตขึ้นในการ burn ไขมัน
ใช่เลยค่ะ พอตับจัดการไขมันได้ดีขึ้น ภาระของตับก็น้อยลง สุขภาพตับโดยรวมก็ดีขึ้น ทีนี้มาถึงกลไกที่ 2 ซึ่งเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลย คือเลซิตินมีบทบาทสำคัญในการสร้างน้ำดีค่ะ ซึ่งน้ำดีเนี่ยจำเป็นต่อการย่อยไขมัน และในกระบวนการสร้างน้ำดีนี้เอง ร่างกายจะต้องไปดึงเอาคอเลสเตอรอลที่ลอยอยู่ในเลือด มาใช้เป็นวัตถุดิบค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ขอเบรกตรงนี้ก่อน กลไกที่ 2 นี่น่าทึ่งมากเลย แปลว่ายิ่งร่างกายเราสร้างน้ำดีได้ดีเท่าไหร่ คอเลสเตอรอลในเลือดก็ยิ่งถูกดึงไปใช้มากขึ้นเท่านั้น ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลลดลงโดยอัตโนมัติเลยเหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นการลดคอเลสเตอรอลทางอ้อมที่มีประสิทธิภาพมากๆ แล้วมันก็นำไปสู่กลไกที่ 3 ค่ะ คือเรื่องการขนส่งคอเลสเตอรอล เลซิตินจะช่วยสร้าง HDL หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าไขมันดีให้มากขึ้น ซึ่งเจ้า HDL นี่แหละค่ะ ที่ในเอกสารเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากว่าทำหน้าที่เหมือนรถเก็บขยะ คอยวิ่งไปทั่วร่างกาย เพื่อเก็บคอเลสเตอรอลส่วนเกินที่อาจจะเริ่มเกาะตามผนังหลอดเลือด แล้วนำกลับไปทิ้งหรือรีไซเคิลที่ตับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เลซิตินยังช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลจากอาหารที่เรากินเข้าไปในลำไส้ด้วย
โอ้โห ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่ลดไขมันตัวร้ายนะ แต่นี่คือการยกเครื่องระบบจัดการไขมันใหม่ทั้งหมดเลย ตั้งแต่ในตับในเลือด ไปจนถึงสิ่งที่เรากินเข้าไป เป็นการแก้ที่รากจริง ๆ ไม่ใช่ปลายเหตุ นี่น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่กังวลเรื่องคอเลสเตอรอลเลยนะครับ แล้วในเอกสารเขามีแนะนำปริมาณที่ควรจะได้รับไว้ไหมครับ
มีค่ะ ในเอกสารระบุขนาดที่แนะนำในการรับประทานไว้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 500ถึง2,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ
เรื่องการจัดการไขมันในหลอดเลือดนี่ชัดเจนมากครับ แต่ที่น่าแปลกใจในเอกสารคือ มันข้ามไปพูดถึงเรื่องสมองเลย สองเรื่องนี้ดูเผินๆไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลยนะครับ มันไปเชื่อมกันตรงไหนครับ
จุดเชื่อมโยงมันซ่อนอยู่ในชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันเลยค่ะ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าอีกชื่อหนึ่งคือฟอสฟาติดิลโคลีน จะเห็นว่ามีคำว่าโคลีนอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งสารโคลีนนี่แหละค่ะที่เป็นกุญแจสำคัญ เพราะมันคือสารตั้งต้นโดยตรงที่สมองจะนำไปใช้สร้างอะซิทิลโคลีน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่สำคัญมากๆ ต่อกระบวนการเรียนรู้และความทรงจำค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าสารตั้งต้นตัวเดียวกันเนี่ย ที่ไปช่วยจัดการไขมัน ก็เป็นวัตถุดิบชั้นดีให้สมองเอาไปใช้เรื่องความจำด้วย มันยิ่งตอกย้ำเลยว่า ระบบต่างๆ ในร่างกายเรานี่ มันเชื่อมโยงกันอย่างไม่น่าเชื่อจริง
ใช่ค่ะ แต่ว่าเพื่อให้ข้อมูลเกิดความสมดุลที่สุดนะคะ ในเอกสารก็มีหมายเหตุเล็ก ๆ ที่สำคัญแนบท้ายมาด้วย ว่าการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับฟอสฟาติดิลโคลีน โดยเฉพาะในแง่ของการนำไปใช้เพื่อหวังผลรักษาโรคตับโดยตรง อันนี้ยังถือว่าอยู่ในระยะเริ่มต้นนะคะ ยังจำเป็นต้องมีผลการวิจัยเพิ่มเติมในอนาคต เพื่อยืนยันผลให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
ๆ เป็นการให้ข้อมูลที่รอบด้านดีครับ ไม่ใช่ยาครอบจักรวาล ฟังดูมีแต่ข้อดีเต็มไปหมดแล้ว แล้วในเอกสารมีระบุถึงข้อควรระวังหรือว่าคนกลุ่มไหนที่ไม่ควรรับประทานบ้างไหมครับ หรือว่ามีผลข้างเคียงอะไรที่ต้องกังวลหรือเปล่า
จากข้อมูลที่เรามีนะคะ ในส่วนนี้ไม่ได้ระบุข้อห้ามหรือผลข้างเคียงที่น่ากังวลไว้เป็นพิเศษค่ะ แต่กลับระบุประโยชน์ด้านอื่นๆ เพิ่มเติมไว้อีก อย่างแรกคือเลซิตินทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วย ช่วยปกป้องเซลล์ไม่ให้ถูกทำลาย 2 คือมีส่วนช่วยเรื่องหลอดเลือดโดยตรงทำให้หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นดีขึ้น ส่งผลให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นด้วย และสุดท้ายคือช่วยลดการเกิดลิ่มเลือด หรือก็คือช่วยไม่ให้เลือดข้นจนเกินไปนั่นเองค่ะ
เอาละครับเราเห็นภาพรวมของวิทยาศาสตร์เบื้องหลังแล้ว ทีนี้ในเอกสารก็มีตัวอย่างการนำไปประยุกต์ใช้จริงในรูปแบบผลิตภัณฑ์ด้วย เราลองมาดูกันเป็นกรณีศึกษาดีกว่าครับว่าเขามีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ จากข้อมูลที่ให้มา ส่วนประกอบหลักก็คือเลซิติน ซึ่งระบุชัดเจนว่าสกัดมาจากน้ำมันถั่วเหลือง และอีกตัวที่เสริมเข้ามาคือวิตามิน E ในรูปแบบที่เรียกว่าอัลฟาโทโคฟีรอลซึ่งสกัดมาจากน้ำมันพืชเหมือนกัน นอกจากนี้ก็มีส่วนประกอบจากธรรมชาติที่ช่วยแต่งกลิ่นรส อย่างเช่นน้ำผึ้ง คาร์รอบที่ให้รสคล้ายๆช็อกโกแลต แล้วก็เมเปิลวอลนัทค่ะ
การใส่วิตามิน E เข้ามานี่น่าสนใจ ทำไมต้องเป็นวิตามิน E ครับ มันทำงานเสริมกับเลซิตินยังไง
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ วิตามิน E เนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก และที่สำคัญคือมันละลายได้ในไขมันเหมือนกับเลซิตินเลย การทำงานร่วมกันของสองตัวนี้จึงเหมือนเป็นการเสริมกำลังกัน ในการปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์ซึ่งมีไขมันเป็นองค์ประกอบหลัก ไม่ให้ถูกอนุมูลอิสระทำลายค่ะ เป็นการทำงานแบบเสริมฤทธิ์กันนั่นเอง
มีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นรายละเอียดเบื้องหลังที่ผมว่าน่าสนใจมากเลย คือเหตุผลที่ว่าทำไมผลิตภัณฑ์นี้ถึงทำออกมาเป็นแบบเม็ดเคี้ยว ไม่ใช่แบบเม็ดแคปซูลที่เราคุ้นเคยกัน
อ๋อ ประเด็นนี้ในเอกสารอธิบายไว้ชัดเจนเลยค่ะ เป็นเหตุผลจากทางทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยตรงเลย เขาให้เหตุผลว่า เนื่องจากผลิตภัณฑ์นี้มีปริมาณสารสำคัญที่ค่อนข้างมาก ถ้าหากจะอัดสารทั้งหมดนี้ลงไปในเม็ดกลืนแบบปกติเนี่ย จะทำให้เม็ดมันใหญ่เกินไป ซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคหลายคนกลืนลำบากค่ะ
นี่เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ แต่แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในประสบการณ์ของผู้ใช้เลย คือวิทยาศาสตร์ดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องทำให้คนใช้ได้สะดวกด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ดังนั้นทางทีมวิจัยจึงออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ออกมาเป็นรูปแบบเม็ดเคี้ยวแทน เพื่อให้สามารถรับประทานได้ง่ายขึ้น เป็นการแก้ปัญหาทางกายภาพของผลิตภัณฑ์โดยตรงเลยค่ะ
แล้วในแง่ของคำแนะนำในการรับประทานล่ะครับ มีเคล็ดลับอะไรพิเศษไหมครับ
คำแนะนำหลักคือให้เคี้ยววันละ3เม็ดค่ะ จะพร้อมกับมื้ออาหารมื้อไหนก็ได้ แต่ว่ามีข้อแนะนำพิเศษเพิ่มเติมมาด้วยว่า หากรับประทานพร้อมกับมื้ออาหารที่มีไขมันเป็นส่วนประกอบ จะยิ่งช่วยให้เห็นผลได้ชัดเจนขึ้นค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าไขมันในมื้ออาหาร จะไปกระตุ้นการหลั่งน้ำดีแล้วก็เอนไซม์ที่จะช่วยในการดูดซึมสารอาหารที่ละลายในไขมันอย่างเลซิตินและวิตามินอีได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
อ๋อ มันมีเหตุผลทางชีวเคมีรองรับอยู่นี่เอง คือกินตัวจัดการไขมัน พร้อมกับไขมันที่จะให้มันไปจัดการ ฟังดูสมเหตุสมผลมากเลยครับ สรุปภาพรวมทั้งหมดในวันนี้นะครับ เราเริ่มต้นจากการสืบสวนสารอาหารที่ชื่อเลซิติน แล้วก็พบว่ามันคือฟอสโฟลิปิดที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของเซลล์เราเลย มาจากทั้งอาหารแล้วก็ตับของเราเอง มีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้จัดการระบบไขมันและคอเลสเตอรอล เป็นวัตถุดิบให้สมอง แถมเรายังได้เห็นกรณีศึกษาเบื้องหลังการออกแบบผลิตภัณฑ์ ที่ต้องคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลักด้วย
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจในภาพรวมสำหรับฉันคือ การที่เราได้เห็นว่าสารประกอบเพียงชนิดเดียว สามารถเชื่อมโยงระบบที่ดูเหมือนจะอยู่ห่างไกลกันอย่างสิ้นเชิงเลยได้ ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานของเซลล์ ไปจนถึงกระบวนการเผาผลาญในตับที่ซับซ้อน แล้วก็การสื่อสารของระบบประสาทในสมอง มันแสดงให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากว่า ร่างกายของเราเป็นระบบที่บูรณาการและเชื่อมโยงถึงกันอย่างน่าทึ่งจริง ๆ
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ เราควรจะมองเรื่องนี้ในมุมไหนต่อดี
ฉันว่ามันทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าขบคิดมากค่ะ ในเอกสารช่วงต้นๆที่เราคุยกันมีการระบุไว้ว่า ความเครียดและอายุที่มากขึ้น สามารถลดความสามารถของร่างกายในการผลิตเลซิตินได้ สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า ในยุคปัจจุบันที่วิถีชีวิตของเราเต็มไปด้วยความเครียด ต้องเจอกับมลภาวะ และเราต่างก็มีอายุที่ยืนยาวขึ้น มันทำให้ความต้องการพื้นฐานของร่างกายต่อสารอาหารอย่างเลซิตินจากแหล่งภายนอกนั้น อาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากคนในยุคก่อนๆหรือไม่ และถ้าใช่ มันแปลว่าคนในยุคเราอาจจะกำลังเริ่มต้นวันใหม่ด้วยภาวะขาดดุลของสารอาหารสำคัญตัวนี้อยู่ โดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าคะ นี่เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากเลยค่ะ